สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ แกงส้มปลาทูมะขามสดนะคะ ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ใส่มะขามลงไปนะคะ มะขามนะคะ เราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะต้มให้มะขามนี่มีความเปื่อยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกรองเอาแต่น้ำมะขามนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราได้น้ำมะขามมาแล้วนะคะ ตั้งให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ หนึ่งช้อน อ่า หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ค่ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อละลายกันแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลย ค่ะ มะเขือเราใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งขีดนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เมื่อมะเขือนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องคนนะคะ ค่ะ ปิดฝาเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อปลาทูสุกแล้ว มะเขือสุกแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ วิธีการทำแกงส้มมะขามสดนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ